สวัสดีเพื่อนๆแฟนๆชาว The Shock เรากลับมา ในช่วงของ The Shock Retro กันอีกครั้งหนึ่งใน EP นี้นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่อง สั้นๆ สั้นเลยนะครับเป็นเรื่องถ้าป๋าจำไม่ผิดเนี่ย เขาเล่าไว้กับพี่ป๋อง โหเสียงแบบอุบอิบอู้อี้เลยก็พยายามไปนั่งแกะมาว่าเขาเล่าเรื่องราวอะไรกัน นะครับสมัยน่าจะเป็นตั้งแต่สมัย 90 Shock ล่ะ 90 Shock ก็ ปี 38 39 40 แถวๆนั้นน่ะนะครับมาถึงตอนนี้ก็รวมๆจะ26 27 ปีละนะฮะ ถอดเสียงออกมาแล้วก็เล่าให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งหนึ่ง ตอนนั้นเนี่ย คนเล่าเนี่ย ชื่อพี่ไข่ คุณไข่ นะฮะ คุณไข่ก็คือมือกลองของ Street Funk Roller แต่เรื่องนี้เขาเล่าตั้งแต่ ก่อนที่จะมาเป็น Street Funk แล้วนะ เล่าก่อนแล้ว ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณไข่พี่ไข่เนี่ยก็เล่นดนตรีอยู่ในผับในบาร์ ยุครุ่งเรืองยุคนั้นนะทุกร้านก็จะต้องมีวงดนตรีเล่นสดนะครับ เล่นโจ๊ะผับเพื่อชีวิตบ้างโน่นนั่นนี่เป็นยุคเฟื่องฟูยุคหนึ่งของนักดนตรีในผับในบาร์เลย นะ มีอยู่วันหนึ่งพี่ไข่ น่าจะเป็นวันหยุดวันพักซึ่งนักดนตรีเนี่ยในยุค เรืองรองหนาแน่นเนี่ยคิวเขาก็จะต้องเล่นยาว ยุคก่อนนะเขาจะมีร้านประจำเลยเล่นทุกวันเล่นศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยมีเวลาล็อกประจำในยุครุ่งเรืองนะ จะได้หยุดจะได้ว่างมันก็อาจจะเป็นช่วงที่วันพระวันโกนวันอะไรอย่างเงี้ยที่เขาห้ามขายเครื่องดื่มสุรา นะ ซึ่งจังหวะที่มีวันว่างเนี่ยพี่ไข่เขาก็ไปเที่ยวบ้านเพื่อนรุ่นพี่ เขารบรักสนิทกันเหมือนไปรีชาร์จพลังให้ตัวเอง ก็โทรหารุ่นพี่ บอกว่าสะดวกไหมโน่นนั่นว่าจะไปหาไปพักผ่อนซะหน่อยนะครับ อ่ะ ได้จังหวะก็เลยไป รุ่นพี่ท่านเนี้ยบ้านเขาอยู่ต่างจังหวัด นะครับ รุ่นพี่เนี่ยบ้านก็อยู่ต่างจังหวัด ไปถึงก็ ไม่มีอะไรผิดปกติไม่มีอะไรแปลกก็ใช้ชีวิตตาม อาร์ติสนะฮะก็ว่ากันไป แต่เรื่องเนี่ยมันไปเกิดขึ้นตอนกลางคืน ซึ่งพี่ไข่เขาก็นอนพักค้างบ้าน เพื่อนรุ่นพี่ท่านนี้ อาจจะ เต็มกราฟครึ่งกราฟอันนี้ไม่รู้นะครับก็ไปนอน ในขณะที่นอนหลับอยู่ คนนอนหลับจะหลับลึกหลับตื้นหลับแบบละเมอมันก็ต้องมีขยับเนื้อขยับตัวบ้างถูกไหมฮะในจังหวะที่พี่ไข่เขาพลิกตัว ก็มีความรู้สึกว่า มันไข่วะมันนั่งจ้องมองอยู่ ไข่วะ ลืมปลือตาก็เห็นเป็นร่างใครสักคนไม่รู้ มันนั่งคล่อมอยู่ มันนั่งคล่อมอยู่ก็พยายามจะมองใครวะ ไม่รู้จักใครวะ เห็นเป็นร่างผู้ชายคนหนึ่ง ใส่เสื้อกั๊ก ไม่ใช่เสื้อวินนะ เสื้อกั๊ก เป็นแบบเสื้อกั๊กที่แบบลายสวยแปลกตา ซึ่งต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่า เรื่องนี้ถ้าเกิดเล่าในช่วง Night Shock เนี่ยในยุคปีนั้นน่ะ38 39 40 ยุคนั้นเขานิยมใส่เสื้อกั๊กมาก ใส่เสื้ออะไรก็ต้องมีใส่เสื้อกั๊กลายสวยๆเสื้อกั๊กหลายแบบเลย ซึ่งยุคนั้นป๋าก็ใส่ป๋ามีเสื้อกั๊กแบบ 20-30 ตัว ก็จะใส่เสื้อกั๊กทับ ใส่ยีนเสื้อกั๊กทับอะไรเงี้ย ซึ่งตรงกับที่พี่ไข่เล่าเลย เขาเห็นผู้ชายคนหนึ่งดำๆคล่อมเขาแล้วก็ใส่เสื้อกั๊ก เสื้อกั๊กตัวนี้สวยมากพี่ไข่บอกสวยมากจำได้ติดตาสวย ตัวเขาเองก็แบบมันใครวะ พยายามข่มตาหลับ หลับหลับ หลับไม่ลง ไม่ใช่หลับลงไม่ใช่สลบหลับไม่รู้สึกตัวหลับไม่ลงยันเช้า ก็จะเห็นภาพแบบเนี้ยตลอด เช้าเลยแบบ ก็นอนหลับหลับตื่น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 หลับหลับนะมันไม่ได้หลับสนิท เช้ามาก็เลยเล่าให้รุ่นพี่ฟังเฮ้ยพี่ เมื่อคืนน่ะตอนนอนอ่ะ เห็น ไม่รู้ร่างใครวะ แม่งคล่อมผมอะ ใส่เสื้อกั๊กนู่นเสื้อกั๊กตัวนี้แม่งสวยมากลายประมาณนี้อย่างนี้ ก็เล่าให้ฟัง รุ่นพี่ก็บอกเฮ้ยจริงเหรอ ก็หน้าเจือนๆรุ่นพี่คนนี้ก็หน้าเจือนๆเฮ้ยงั้น ไข่ออกมานี่ ก็เดินพาไปเปิดประตูเปิดตู้เสื้อผ้า เสื้อประมาณนี้เหรอเสื้อกั๊กเปิดมาปุ๊บเจอเสื้อกั๊กตัวหนึ่งแขวนอยู่ในตู้ ประมาณนี้เหรอวะไข่ พี่ไข่บอก เฮ้ยพี่แม่งเสื้อตัวนี้เลย แม่งเสื้อตัวเนี้ยเหมือนตัวนี้เลย เสื้อใครพี่ อ๋อเสื้อตัวเนี้ยแม่งเป็นของรุ่นพี่พี่เอง คือแม่งเอามาลืมไว้ที่บ้าน แต่แม่งตายไป3 วันแล้ว เพิ่งตายไป3 วันที่แล้วตกน้ำตายที่เขื่อน ตกน้ำตายที่เขื่อน ก็เลย เขาอาจจะมาลามั่งอาจจะแบบเสื้อตัวโปรดหรือเปล่า ก็เลยมาลาแบบสนิทกันก็เลยมาดูว่านี่ใครวะอะไรเงี้ย ฟังเรื่องราวจบล้างหน้าล้างตาเสร็จแล้วพี่ ไข่กลับบ้านก่อน ก็เลยลากลับ เรื่องมีแค่นี้เอง สั้นๆ พี่ไข่ มือกลอง Street Funk เล่าไว้ตั้งแต่ The Shock 90 90 Shock นะครับก็เป็นเรื่องแปลกก็เป็นไม่ได้อย่างที่เราเคย ได้ยินได้ฟังมานะบางที3วันไงเขาอาจจะสนิทกันกับเพื่อนรุ่นพี่คนนี้อาจจะมากินมานอนสนิทกันมาใช้ชีวิตถึงขนาดมาลืมเสื้อกั๊กไว้ที่นี่ก็น่าจะแสดงให้เห็นถึงความสนิทสนมกันบางอย่างแล้ว3วัน7วันเนี่ย ส่วนใหญ่เราก็จะได้ยินว่าวิญญาณมักจะมา ล่ำลามาเก็บรอยเท้ามาล่ำลาคนที่ผูกสมัครรักใคร่ห่วงใยซึ่งกันและกันอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็บังเอิญเป็นวันที่พี่ไข่แกไปนอนที่บ้านหลังนี้ ก็เลยเห็นก็เลยแบบเฮ้ยมันใครวะ ใครวะมานอนบ้านเพื่อนกูใครวะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับก็อาจจะผูกพันเพราะอย่างน้อยก็มีเสื้อกั๊กตัวโปรดของแก อยู่ที่ตู้เสื้อผ้าแห่งนี้อ่ะเรื่องราวก็เป็นประมาณนี้พูดถึงเสื้อกั๊กนะ ป๋ามีเยอะเลยเปิดทุกวันนี้ก็ยังเก็บอยู่นะแต่ไม่ได้ใส่ใส่ไม่ได้ละ มันไม่ใช่ยุคสมัยของมันแต่ก็เก็บไว้ไม่ถูกนะตัวหนึ่งอะแพงนะ เปิดดูแล้วก็นึกถึงความหลัง เสียดายเงินไม่น่าซื้อมาเลย <laughs> อ่ะทั้งหมดคือ The Shock Retro ชอบไม่ชอบเช่นเดิมครับ คอมเมนต์กันบอกกันได้ชอบเรื่องประมาณไหนอยากให้เล่าโทนไหนอยากให้เรื่องแนวไหน บอกได้เลยติดตาม EP ต่อไปครับจะเป็น ดีเจท่านใดจะเป็นเรื่องใดจากประสบการณ์ของใครต้องติดตามกันที่นี่ที่ The Shock นี่แหละนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคอนเทนต์ที่เราทีมงาน The Shock ตั้งใจอัปโหลดให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะครับพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ